ลั่นหนูก็เหนื่อยเป็นนะ มิลลิดนุภาฟาดกลับชาวเน็ต หลังคอมเมนต์แซะแรง เรียกว่าเป็นนักร้องแรปเปอร์สาวสุดฮอต ที่เวลานี้ไม่มีใครเกินเธอแล้วจริงๆค่ะ สำหรับมิลลิดนุภา หลังผลงานเพลงของเธอเป็นที่รู้จักทั่วโลก และยังมีโอกาสได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเพลงระดับโลกมาแล้วด้วย ล่าสุดเธอได้คว้ารางวัล Artist of the Year ประเภทยอดเยี่ยม เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวได้ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเอง พร้อมทั้งกล่าวถึงคนที่ดำเนินคดี หลังจากที่เธอเคยออกมาคอเอาท์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล จนถูกดำเนินคดี ข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณามาแล้ว ซึ่งงานนี้ไม่วายก็มีดราม่าหลังมีชาวทวิตรายหนึ่ง ได้แชร์ภาพของโบกี้ไลออน ขณะขึ้นรับรางวัล Best Popular พร้อมข้อความ วายมัน แค่ติดอันดับทำมาเป็นขิง เขาเห็นว่าเป็นเด็กไหมเลยไม่เอาความ พร้อมกับแท็กไปหามิลลิ ล่าสุดมิลลิได้ออกมารีทวิตดังกล่าวที่แท็กหาว่า พร้อมฟาดกลับว่า เห็นปะล่ะ ก็ชอบมีพวกแบบนี้อ่ะ หนูก็เหนื่อยเป็นนะ น้องทำด้วยความพยายามของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองได้เข้าใจตัวเอง แล้วพี่มาอ่านหนังสือไม่แตก หนูก็เหนื่อยต้องอธิบายเหมือนกันนะครับ